เจอตีเดิมพี่
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ที่ไอ้ที่มันแพ้เราอ่ะมันจะมาคืน
ใช่เหรอไอ้ที่นี่มันแพ้เราเหรอ
สี่ร้อยดาวอ่ะ เออไอ้สี่ร้อยดาวไง
อ๋อ
ไปไหม
อยู่กับพี่ตัวนึง
นัดดีไว้
ได้สองได้สอง
First blood.
อืมไม่ตาย
Double kill.
แค่มีบาเลตตัวเนี้ยเอ้ย
นัด พี่นัดผมไม่ได้
เอ้ยมันไม่ตาย ลูกซองสามเม็ดแล้วมันไม่ตาย
เอา
พบศัตรูแล้ว
สวย
เอาแล้วกูวางกองไฟหมดเลย
พี่แน็ก
โอ
พี่ไปทำทิ้งทำไมอ่ะ
้หลอนเลยนี่
มันอยู่ไหนอะ
อยู่กับพี่แม็ก
สวยครับโอ้ยมา
Triple kill.
นี่เง
ดิ
ยวางกองไฟทิ้งหมดเลย
ตรงไหนพี่
หน้าพี่เจ็บจัดเลย
เฮ้ย
อยู่ในบ้านไม้นะพี่เล็กบอก
พี่วิ่งนะไหนเข้า
น้องเบอร์สี่อะ
อุ้ยโอ้โหระวังสกายเลอร์ผิดจังหวะเวนเอ้ยโคตรสวยเม่ง
ได้พี่
พี่วางไอ้วอลผิดจังหวะซ้ายหลุดสองนะซ้ายหลุดสองละ
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยมันมีกองไฟมันมีกองไฟ
โอ้พี่ร้อยสิบไม่ตาย
ดาว
ไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยมันดันเดียวตัวหนึ่ง โอ้พี่ยิงไม่ทันหรอกเมื่อกี้มัวแต่พูดเนี่ย แค่ยิงไหนอะ
อุ้ย
อุ้ยพี่ซ้ายมีซ้ายอีก
First blood.
งั้นรอนะ
อุ้ยมัน
จริงว่าดาวเลย
เล่นยากจังวะ
มันดันเร็วเลยอะ
โอ้ยแน็ก โอ้ยดาว
เล่นเหรอ เป็นทีมหนู
เขามีซ้ายโขกับพี่แจ็คทั้งสองพี่ฝั่งข้างหลังวินนี้วินหน้าเราวินหน้าเรา
มันดีนะเนี่ยยังไม่ออกมาเลย
Double kill.
นัดลงได้ไหม
พี่เฮ้ย
โอ้ย
ซ้ายยิงพี่เน
ซ้ายพี่ซ้าย
ลงมาโดนสไนเม็ดเดียวเลย
มีเขา
Double kill.
ซ้ายสไนเม็ดเดียว
มาลอง มาพี่ เฮ้ย เฮ้ย
มาดิ โอ้ตึงเกินไปมุย
เฮ้ย
Save
เค เอฟ ซี
แค่นั้นแหละ highlight save highlight save เลยช็อตเนี้ย
เซฟเลยอ่ะโคตร เวอร์อ่ะ
save เลยหามานานแล้วแม่งกับกูจะได้อย่างนี้ โอ้โห
เซฟเซฟอะไรเซฟ
แบบไม่ได้มีเป้ากลางจอครับนี่เป็นไง
เออ
ยิงด้วยความรู้สึกก็เรียกว่ากระสุนนำวิถีความรู้สึก เวอร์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 ป้าเวอร์ป้า
โคตรเวอร์อ่ะ
อืมบ้านหนูก็จนเหมือนกัน
นะครับไม่มีใครรวยหรอกครับ
จริง เฮ้ยระเบิด
พี่พี่
หลังคาดาวหนึ่งหลังคาดาวหนึ่ง
โอเคพี่สวยพี่
ระวังระเบิด
หลังคา
หน้าผม
นะ
เราอะ
หน้าผมเจอ
ระวังมันดันไปนะ
เจ็บมากพี่เจ็บมาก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  สวยครับสวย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 ดาวสองดาวสองตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสองตัว
ดาว
สองตัวอยู่หน้าอยู่โซนกระดังฝั่งนี้มั้ง เฮ้ยทนายอยู่ตรงไหนวะ
พี่พี่อยู่ข้างหน้าผม
อุ้ยมีตัวระเบิดขอหาเลย
เฮ้ยชุบกันชุบกันชุบกัน เออ
ไปดี พี่แน็กเวอร์จังวะทำไมอ่ะ
บอกแล้วครับอย่าให้พี่แน็กแบบอย่าให้พี่แน็กซียูจับทนายครับน้องๆพี่
เออ
พี่ไม่อยากเล่นอ่ะคือมันเล่นแล้วมันโกงก็อย่างเงี้ยไงก็เลยก็เดี๋ยวร้องตะคงตะคริปอีกอ่ะก็เลยไม่อยากเล่นเยอะครับเวลาเล่นทนายมันตึงอย่างนี้แหละ